สู่ขวัญวันเกษียณ ความพากเพียรที่ภาคภูมิ คุณสุดานันท์ อภินันท์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าห้องวิสัญญี คุณศรีวิกาอยู่สุข เภสัชกรชำนาญการ กลุ่มงานเภสัชกรรม คุณธัญนีสอนบุตรนาค นักวิชาการสถิติปฏิบัติการฝ่ายวิชาการและแผนงาน คุณวรรัตน์จันเทียมเพชร นักเวชศาสตร์การสื่อความหมายปฏิบัติการ กลุ่มงานโสตศอนาสิก คุณจริยาพร วงตบุตร ผู้ช่วยทันตแพทย์ชำนาญงาน กลุ่มงานทันตกรรม คุณเพ็ญศรี จิตตานุภากร พยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ฝ่ายการพยาบาล คุณสมพร สุวรรณ เจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน กลุ่มงานเภสัชกรรม คุณกรกมล วัฒนายุทธ เจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน กลุ่มงานเภสัชกรรม คุณวสันต์ชายหงส์ พนักงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณจรูน บุญรักษ์ พนักงานซักฟอก ฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณชัยยศ แต้มเกิด พนักงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณสุชาดา สุนทรการัน พนักงานรับโทรศัพท์ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณสนอ สุขสมศักดิ์ พนักงานทั่วไป ฝ่ายซ่อมบำรุงและกำจัดของเสีย คุณวิชาญ ก้าลิศ พนักงานทั่วไป ฝ่ายซ่อมบำรุงและกำจัดของเสีย คุณพัชรีศรีโสภา พนักงานทั่วไป ฝ่ายโภชนาการ คุณทวีกิจ โตภารา พนักงานทั่วไป กลุ่มงานอายุรกรรม คุณบุญเชิด โชติรัตน์ พนักงานทั่วไป กลุ่มงานอายุรกรรม คุณสมบูรณ์ไพวัน พนักงานทั่วไป กลุ่มงานกุมารเวชกรรม คุณรัตนาพรกินอยู่ พนักงานทั่วไป กลุ่มงานศัลยกรรม คุณวิไรวันแสงสกล พนักงานทั่วไป กลุ่มงานสูตินารีเวชกรรม คุณหนูทิพย์ด้วงแหวะ พนักงานทั่วไป กลุ่มงานสูตินารีเวชกรรม คุณรัตดา เกตบุญลือ พนักงานทั่วไป กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู คุณสมศักดิ์สดงาม พนักงานทั่วไป กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ คุณพิบูลผลจันทร์ พนักงานทั่วไป ฝ่ายโภชนาการ คุณสิริพรมีทอง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ฝ่ายงบประมาณการเงินและบัญชี
ตลอดเวลาที่ทุกท่านทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ พวกท่านได้ทำทั้งงาน และก็ได้ทำบุญในการช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆ ผมเชื่อว่าคุณงามความดีที่พวกท่านทำไว้ จะปกปักรักษาท่าน และทำให้ท่านมีความสุขกายสุขใจในตลอดทุกวันครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ทุ่มเททั้งกำลังกายและใจทำงานเพื่อรพจ.ขอให้ท่านมีวันเวลาที่สวยงาม สุขสันต์วันเกษียณนะครับ
แม้คืนวันเวลาที่ผ่านเลยไปและไม่หวนมา จะจำไว้เรื่องราวที่ดี ในวันนี้ที่เธอจากลา รักและยังห่วงใยผูกใจสัมพันธ์กันมานานนานเป็นเงื่อนไขของการเวลา ทำให้เรา ต้องจากกัน คำเป็นหมื่นล้านคำยากอธิบายแทนใจดวงนี้แต่รับรู้ด้วยใจสื่อใจ ด้วยหัวใจที่ยังผูกพัน แม้ต้องก้าวเดินไปสู่ปลายทางให้ได้ดังฝัน แต่ความรักและความศรัทธา จะมั่นคง ไม่เสื่อมคลา จะกี่วัน นั้น จะกี่เดือนปี สิ่งที่เธอทำมานั้นจะคงอยู่ตลอดไป สุขและสมหวังในวันใหม่ โลกยังสวยงามแม้วันเปลี่ยน ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนไหน ไม่ว่ายามที่ไม่มีใครสุขและสมหวังในวันใหม่ โลกยังสวยงามไม่เคยเปลี่ยน ในยามที่อ่อนล้า ที่ตรงนี้ยินดีต้อนรับเธอ จะกี่วัน นั้น จะกี่เดือนปี สิ่งที่เธอทำมานั้นจะคงอยู่ตลอดไป สุขและสมหวังในวันใหม่ โลกยังสวยงามแม้วันเปลี่ยน ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนไหน ไม่ว่ายามที่ไม่มีใครสุขและสมหวังในวันใหม่ โลกยังสวยงามไม่เคยเปลี่ยน ในยามที่อ่อนล้า ที่ตรงนี้ ยินดีต้อนรับเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนไหน ไม่ว่ายามที่ไม่มีใครสุขและสมหวังในวันใหม่ โลกยังสวยงามไม่เคยเปลี่ยน เมื่อยามที่อ่อนล้า ที่ตรงนี้ยินดีต้อนรับเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่หนไหน ไม่ว่ายามที่ไม่มีใคร เมื่อยามที่อ่อนล้า ที่ตรงนี้ ยินดีต้อนรับเธอ